สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและสายมูเตลูทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พาดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ วันนี้วันจันทร์ที่ ห้า มกราคม ถ้าเปรียบเป็นรถแข่ง นี่คือสัญญาณไฟเขียวดวงแรกที่สว่างวาบขึ้นครับ ปีใหม่ฉลองกันจบแล้ว วันหยุดผ่านไปแล้ว สัปดาห์นี้คือของจริง คือการลงสนามจริงของปีม้าไฟ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในทางโหราศาสตร์ สัปดาห์นี้ดวงดาวเดินสวยมากครับ ดาวอาทิตย์ หนึ่ง ที่เป็นตัวแทนของเกียรติยศและพลังชีวิต ยังคงส่องแสงอยู่ในราศีธนู ภพสุภะ ความสำเร็จ และกำลังส่งกระแสถึงดาวพฤหัสบดี ห้า ประธานสุภเคราะห์ แปลภาษาชาวบ้านง่ายๆว่า สัปดาห์นี้ใครขยัน คนนั้นรวยเร็วครับ ท้องฟ้าในช่วง ห้าถึงสิบเอ็ด มกราคมนี้ ปลอดโปร่งมากสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ การยื่นเอกสารสัญญา หรือการเปิดร้านค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของข่าวดีทางการเงิน และความก้าวหน้าในงานจะเด่นชัดมากครับ และจากการคำนวณผูกดวงวางลัคนา ผมพบว่ามี สี่ ราศีครับ ที่กราฟชีวิตพุ่งทะลุเพดาน พุ่งแรงแซงทางโค้งตั้งแต่ต้นปี เรียกว่าเตรียมกระเป๋ารอรับทรัพย์กันได้เลยครับ มาเช็คกันครับว่า หนึ่งในสี่ผู้โชคดีนี้จะเป็นราศีของคุณหรือไม่ มาเริ่มที่ราศีแรกที่ผมขอยกให้เป็น เอ็ม วี พี หรือผู้เล่นทรงคุณค่าประจำสัปดาห์นี้ครับ หนึ่ง ราศีมังกร ผู้ที่เกิด สิบห้า มค ถึง สิบสอง กพ สปอตไลท์ส่อง แสงแห่งความสำเร็จครับ ขอเสียงชาวราศีมังกรหน่อยครับ สัปดาห์นี้คือเวทีของคุณครับ เนื่องจากเป็นเดือนเกิดของคุณ และดาวอาทิตย์กำลังจะย้ายเข้าทับลัคนาในเร็วๆนี้ พลังงานของคุณจึงเต็มเปี่ยมครับ ข่าวดีเรื่องงาน ใครที่รอฟังผลการเลื่อนขั้น รออนุมัติโครงการ หรือรอเซ็นสัญญาจ้างงาน ภายในสัปดาห์นี้ ห้าถึงสิบเอ็ด มกราคม ข่าวดีจะมาถึงหูคุณครับ ผู้ใหญ่จะมองเห็นผลงาน เจ้านายจะเรียกไปคุยเรื่องดีๆ เป็นจังหวะที่พูดอะไรก็น่าเชื่อถือครับ การเงินมาพร้อมกับงานครับ งานเดินเงินเดินไม่ติดขัด Key to Win สัปดาห์นี้ห้ามถ่อมตัวครับ มีดีให้โชว์ เสนอไอเดียไปเลย เต็มที่ครับ สอง ราศีกัน ผู้ที่เกิด สิบเจ็ด กยถึง สิบหก ต่อค วาจาเรียกทรัพย์ ปัญหาจบแบบงงๆครับ ราศีที่สอง ชาวราศีกันครับ ยินดีด้วย ดาวพุธ หนึ่ง ดาวประจำตัวของคุณ โคจรในตำแหน่งที่เข้มแข็งมาก ส่งผลโดยตรงต่อเรื่องการสื่อสารและการแก้ปัญหาครับ ข่าวดี ใครที่มีปัญหาคาราคาซังมาจากปีที่แล้ว เช่น คดีความ หนี้สินที่ทวงไม่ได้ หรือเรื่องเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงาน สัปดาห์นี้จะมีทางออกครับ อยู่ดีๆ คู่กรณีจะยอมเจรจา หรือลูกหนี้จะติดต่อขอคืนเงินครับ การเงิน เด่นเรื่องนายหน้าครับ ใครขายที่ดิน ขายประกัน ขายรถ สัปดาห์นี้ปิดจอบได้แน่นอน ปากพารวยของจริงครับ Key to Win พกปากกาติดตัวไว้ครับ สัปดาห์นี้จะได้เซ็นเอกสารรับเงินบ่อยๆ ครับ สาม ราศีพิจิก ผู้ที่เกิด สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม นักรบผู้ชนะ เงินก้อนใหญ่รออยู่ครับ ราศีที่ สาม สายลุย สายสู้ ชาวราศีพิจิกครับ ดาวอังคาร หนึ่ง ดาวประจำตัวของคุณ ทรงพลังถึงดาวการเงิน แปลว่าต้องลุยถึงจะได้ แต่พอได้แล้วคุ้มค่าเหนื่อยครับ ข่าวดี คุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโตจากการชนะการแข่งขัน หรือเงินตกเบิกครับ ใครที่ประมูลงานแข่งกับคนอื่น สัปดาห์นี้คุณจะชนะ หรือใครที่รอเงินประกัน เงินชดเชย สัปดาห์นี้อนุมัติครับ โชคลาภมีเกณฑ์ได้โชคแบบลับๆ หรือได้ของมีค่าจากคนรักครับ Key to Win อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว แล้วเงินจะเข้ากระเป๋าเองครับ สี่ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิด สิบห้า พคถึง สิบสี่ มิถุนายน ฟ้าเปิดรับทรัพย์ หยิบจับเป็นเงินครับ และราศีสุดท้ายที่ดวงการเงินโดดเด่นที่สุดในสัปดาห์นี้ ชาวราศีพฤษภครับ ดาวศุกร์ หนึ่ง ดาวประจำตัวและดาวการเงิน โคจรสัมพันธ์กันดีมากครับ คุณคือลูกรักของจักรวาลในสัปดาห์นี้ครับ ข่าวดี เงินไหลมาเทมาครับ ทั้งรายได้หลักและรายได้เสริม ค้าขายดีมาก ลูกค้าเข้าเกณฑ์ผิดปกติ ใครทำออนไลน์ ยอดวิว ยอดไลค์ ยอดโอน พุ่งกระฉูดครับ โชคลาภมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ หรือได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากผู้ใหญ่โดยเสน่หาครับ คำแนะนำ สัปดาห์นี้แต่งตัวให้สวยให้หล่อเข้าไว้ครับ โงเห้งดี เงินยิ่งวิ่งเข้าหา ผู้บรรยาย ครบ สี่ ราศีตัวท็อปไปแล้ว ส่วนอีก แปด ราศีที่เหลืออย่าเพิ่งน้อยใจครับ ดวงท่านไม่ได้แย่ แค่อาจจะต้องระวังบางจุด กลุ่มที่ต้องระวัง เมษ กรกฎ ตุล สามราศีแม่ธาตุนี้ สัปดาห์นี้ชีพจรลงเท้าครับ งานเยอะ ภาระเยอะ เมษ ระวังปวดหัว ไมเกรน พักผ่อนน้อย กรกฎ ระวังเรื่องอารมณ์น้อยใจคนรอบข้าง ตุล ระวังอุบัติเหตุเล็กน้อย เดินชน ขาพลิก สัปดาห์นี้ช้าลงหน่อยครับ อย่ารีบ ทำอะไรให้รอบคอบ แล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีครับ กลุ่มทรงตัวรอจังหวะ มิถุน สิงห์ ธนู กุม มีน กลุ่มนี้ดวงกลางๆครับ ทรงตัว มิถุนหรือธนู งานดีแต่ระวังเรื่องเอกสาร สิงห์ ระวังใช้เงินเกินตัวช้อปปิ้งเพลินครับ กุมหรือมีน มีโชคเล็กๆน้อยๆ พอให้ชื่นใจ แต่ระวังเรื่องสุขภาพในบ้านครับ ประคองตัวครับ ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด รอจังหวะสัปดาห์หน้า ดวงจะขยับดีกว่านี้ครับ ทีนี้เรามาดูปฏิทินรายวันกันครับ วันไหนทำอะไรแล้วปัง วันจันทร์ที่ ห้า มกราคม วันเริ่มต้น เหมาะกับการประชุม เปิดร้าน เริ่มโปรเจกต์ พลังงานดีมากสำหรับการกดปุ่มสตาร์ทครับ วันพุธที่ เจ็ด มกราคม วันเจรจา วันนี้ปากเป็นเอกครับ ใครจะไปกู้เงิน ไปทวงหนี้ ไปง้อแฟน ให้เลือกวันนี้ครับ สำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ที่ เก้า มกราคม วันรับทรัพย์ วันนี้พลังดาวศุกร์แรงมากครับ เหมาะกับการลงทุน เสี่ยงโชค ซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน หรือออกเดทครับ วันที่ควรระวัง วันอังคารที่ หก และวันเสาร์ที่ สิบ สองวันนี้ดาวแรงครับ ระวังเรื่องอารมณ์และการขับรถครับ เลี่ยงการปะทะได้ให้เลี่ยงครับ ปิดท้ายกันด้วยเคล็ดลับเสริมดวงรับสัปดาห์แรกของปีครับ หนึ่ง สีมงคลประจำสัปดาห์ วันนี้แนะนำโทน earth tone ครับ สีน้ำตาล สีครีม สีส้มอิฐ จะช่วยเสริมความมั่นคง หนักแน่น เพราะปีม้าไฟเราต้องใช้ดินมารองรับไฟให้เกิดประโยชน์ Number Lucky ทุกท่านสามารถลงทุนได้ครับ แต่ขอให้เลือกเวลาที่เหมาะสม และมีสติในการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนครับ การทำบุญ สัปดาห์นี้แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือเครื่องเขียนครับ บริจาคสมุด ดินสอให้เด็กยากไร้ หรือถวายหลอดไฟให้วัด อานิสงส์จะช่วยให้สติปัญญาแจ่มใส แก้ปัญหาได้ทะลุปรุโปร่งครับ สุดท้ายนี้ครับ ดวงชะตาเป็นเพียงแผนที่ แต่คนขับรถคือตัวคุณเองครับ ขอให้ชาวมังกร พฤษภ กัน พิจิก และทุกๆราศีใช้ชีวิตในสัปดาห์นี้อย่างมีสติและมีความสุขครับ ใครที่ฟังแล้วรู้สึกดี รู้สึกมีพลัง พิมพ์คำว่ารับทรัพย์ รับข่าวดีไว้ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นการเปิดดวงให้ตัวเองนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ